สวัสดีครับทุกคนผมเคนครับ ในคลิปนี้หลังจากที่เราทำ test มาประมาณหนึ่งแล้ว เราก็น่าจะเริ่มมองเห็นภาพแล้วว่าเราเขียน test ยังไง เราทำ test ยังไง เราเขียนโค้ดประมาณไหน ซึ่งเคนก็คิดว่าประมาณนี้มันน่าจะเห็นภาพเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เคนอยากได้แล้วว่า ถ้าเคนต้องมา run ทีละไฟล์แล้วก็เช็คทีละไฟล์มันอาจจะดูยุ่งยากเกินซะหน่อย เพราะฉะนั้นเคนก็เลยอยากจะได้แบบ run ทีเดียว run ทุกไฟล์ไปเลย พอเสร็จปุ๊บใช่ไหม ให้สรุปออกมาว่าเคสไหนที่ไม่ผ่านบ้าง ถ้าไม่ผ่านปุ๊บอะให้มัสรวมจำนวนเคสนั้นอะแล้วก็แจ้งเตือนผ่าน Notify ว่ามันอยู่ไฟล์ไหนเคสอะไรที่มันไม่ผ่าน เคนก็ค่อยไปดูอีกทีหนึ่ง แล้วพอเคนคิดขึ้นมาได้แบบนี้ก็รู้สึกว่ามันน่าจะดีก็คือ เราไม่ต้องมานั่ง run ทีละไฟล์เอง แล้วก็ไม่ต้องมานั่งดูทีละไฟล์เองว่าแบบมันไป error เคสไหนวะ ให้มันสรุปมาเลย สรุปมาปุ๊บเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูแบบนี้ ก็เคนหาข้อมูลมาอยู่บ้างด้วยการถาม Chat GPT นะฮะว่าจะทำอย่างเงี้ยทำอย่างไรบ้างก็คือ อย่างแรกเขาบอกให้สร้างบอทก่อน แล้วก็เอา Chat ID ไปเข้ากลุ่มหรือแชทที่อยากให้แจ้งแล้วสร้างสคริปต์ผูกไว้ใน Cypress ใน After Each ก็ดูไม่ยาก เราไปเริ่มกันเลยไหม ลองทำกันดูเลย อย่างแรกก็คือเคนจะย้าย 2 อันนี้ออกมาก่อน ไอตัว get start กับ advanced example เนี่ย น่าจะไม่ได้ใช้และน่าจะไม่ได้เอาไป test ด้วย ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า example แล้วก็ย้าย 2 ตัวนี้มานี่ ถ้าสมมุติว่าเวลาเคนสั่งให้ run ทั้งหมดอ่ะ มันจะได้ run ทั้งหมดไปเลย อ่ะ เรามาทำของสร้าง Telegram bot กันก่อน มาที่ Telegram ใช่ไหมแล้วก็มา search หา @bot father ใช่ไหมงี้ อ่ะก็กด ก็จะมานี้แล้วบอกว่า bot father is one bot to rule them all use it to create new bot account and manage แล้วก็มีน่าจะเป็น doc ให้อ่าน แล้วก็กด start ไปก่อน เขาบอกว่าฉันสามารถช่วยคุณสร้างแล้วก็จัดการ Telegram bot ถ้าคุณเป็นมือใหม่ในการใช้บอท API ก็ให้ไปดูmanual ก่อน Control ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ตามพี่ Chat GPT เลยก็คือ /new bot ตัวนี้เพื่อสร้างบอทใหม่ บอกว่าจะให้บอทชื่ออะไร tester master นี่แล้วก็เลือก username ลงท้ายด้วย bot tester master underscore bot สิ เฮ้ย มีคนใช้แล้ว งั้นต้อง tester master 79 underscore bot โอเค ทีนี้เราก็จะได้ token to access the HTTP API ก็คือตัวนี้อ่ะตามรูปแบบนี้เลยนี่ไหมเราก็ได้มาแล้วตัวนี้ 2 ก็คือเอาแชท ID ของกลุ่มหรือแชทที่อยากให้แจ้ง ถ้าใช้ในกลุ่มให้เพิ่มบอทเข้าไปในกลุ่ม ยังไงอะ อ๋อ ต้องมานี่ก่อน กด start เราก็จะได้ตัวนี้แล้ว แล้วไงต่อ ถ้าไม่เข้ากลุ่มอ่ะ ก็คือปล่อยไว้อย่างนี้เลยได้ไหม น่าจะได้นะ คุณสามารถเพิ่มคำอธิบายเกี่ยวกับ section profile ของบอทได้ แล้วก็ c/help for list command โอเค บอกว่าให้เก็บโทเค็นนี้ไว้ดีๆนะ เพราะมันสามารถใช้ในการควบคุมบอทได้ คนอื่นสามารถใช้ได้นั่นเองนะ ก็บอทน่าจะประมาณนี้ น่าจะเสร็จ เตรียมเสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะยุ่งกับส่วนของโค้ดแล้ว ก็มาตั้งตรงนี้ว่า file notify.js แล้วก็คัดลอกโค้ดนี้มา เสร็จปุ๊บ bot token bot token ก็คืออันนี้ แล้ว chat ID ล่ะ หรือว่ามันต้องเปิดเดี๋ยวนะ มันต้องนี้ใช่ไหม แล้วก็ copy แล้ว bot ตัวนี้ เอาไปเปิดนี้ ถูกไหมอ๋อโอเค true ลองดูตรง message chat ID เอาไว้ ไม่มี ลองถามเพิ่มเติมก่อนว่า chat ID จากไหน เราก็คุยแล้วนะ กด start คุยกับมันก่อนอ่ะนิ่ง เขาบอกว่าก็ยังเป็นลิงก์เดิมอยู่นะ แล้วก็ get update นี้ไหนดูสิ my bot ใช่ไหมอ่ะจริงก็ต้องเปิด API ดูเลยทีเดียว มีอันนี้ แต่ว่าแทนที่บอทด้วยตัวนี้ อ่ะ มาเฉยเลยอ่ะตอนแรกมันไม่มี พอ refresh อีกทีมันมีแล้วเฮ้ยนี่ แล้วมันก็บอกว่าให้ดูตรง chat ID ใช่ไหมตัวนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ chat กดพิธี chat ID นี่ แล้วก็มาใส่ตัวนี้ แล้วยังไงต่อ เราบอกว่า ตรงนี้ อ่ะ อย่างนี้ แล้วทีนี้เราก็รันได้เลย แล้วมันก็จะ ไอ้นั่นใช่ไหมอ่ะ ลองรันดู ดูซิมีไหม เนี่ยอันนี้ไม่ต้องพลาด เฮ้ย exec not function มันทำงานใน after each แล้วแต่ว่าไอ้นี่ เดี๋ยวก่อนนะ การทำงานนี่มันคุ้นๆแฮะ ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ มันต้องเป็น export ปะวะเนี่ย export ฟังก์ชันนี้ออกไปใช่ไหม แล้วอันนี้ก็ไป import Telegram message ตัวนี้ จากไฟล์ notify อ่ะ แล้วตรงเนี้ยถ้ามัน fail อ่ะ ให้ send Telegram message ข้อความก็คือ msg อันนี้อยู่เหนือ นี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองรันตัวที่มันพังอย่างเดียว นี่ only อ่ะ อย่างนี้ โอ้ย พัง Axios ไม่มี ติดตั้ง dependency npm install axios เรียบร้อย นี่ ปึ๊บ มายัง มาแล้ว มาแล้วทุกคน เฮ้ย มันไม่ยาก มันไม่ยาก มันมาไหนแก้ไฟล์ไอ้ notify นี่ก่อน นี่ เท่านี้ เรียบร้อย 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 อ่ะ ดู ตึง มาแล้ว เฮ้ย ไม่ยากทุกคน ไม่ยาก อ่ะ ทีนี้เรา อ่ะ ปิด Cypress ตัวนี้ไปก่อน ทีนี้ปกติเราต้องเปิด npx cypress open ใช่ป่ะ ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ต่างกันกับที่เรากดเข้าไปดูทีละไฟล์สิ แต่ไม่เราอยากจะแบบให้มันรันทุกไฟล์แล้วก็ส่งมา เพราะฉะนั้นเราจะเอาอันนี้ออกก่อน ใน after each ตัวนี้ก็ไปใส่ที่อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อันนี้ก็ต้อง before each ด้วย before each ของอันนี้ก็คือตัวนี้ แต่ว่าลิงก์ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนเนี้ย อันเนี้ยมัน error เพราะว่าหลังจากที่ลงคลิปให้ทุกคนไปแล้วเคนก็เลยไปเปลี่ยนเผื่อจะมีใครอยากจะเข้ามานะ ก็เปลี่ยนไปแล้วเรียบร้อยนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยไฟล์เนี้ยแทบจะต้อง error ทุกอันเลย แต่เดี๋ยวเราลองดูกันถ้ามัน error แบบเยอะๆ มันจะเป็นยังไง ต่อมาก็คือเราจะสั่งให้มันรันแบบ headless ก็คือไม่ต้องเปิดโปรแกรม แต่ว่าให้รัน 2 ไฟล์เนี้ยไปเลย เพราะถ้าเกิดเราต้องเปิดโปรแกรมมันก็กลายเป็นว่าเอ้มันก็ไม่ต่างกับเราคลิกเอาเองสิ มันก็เหมือนปกตินี่ แต่เราจะไม่ npx cypress run headless อ่ะ นี่ รันแล้วเห็นไหมมันเริ่มรันจากไฟล์ home แล้วก็ test ไป พอ test ปุ๊บ มันต้อง error มันต้องส่งมา นี่ ต่อมา test ไฟล์ที่ 2 คือ login อ้าว อ๋อ อันนี้มัน เราลืมอ่ะ เราลืม import มันพังเพราะว่าไม่ได้ import ตัวนี้ เนี่ย reference send telegram message is notify พัง เอาใหม่ รันคำสั่งอีกรอบหนึ่ง แต่ดูทรงแล้วมารัวๆแน่นอน Telegram เด้งรัวๆแน่ๆป้าบ เห็นไหมปึ๊บ มัน error อะไรอีกอะ before each hook อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่ไง มันก็ส่งอันที่ไม่ได้มาถูกปะแต่ว่ามันไม่ได้แต่อันแรกเลย แล้วก็ในนี้ก็ขึ้น error ด้วยว่า visit ไม่ได้ เพราะว่ามัน 404 เพราะลิงก์เนี้ยไม่มีจริง เข้าไปก็ไม่ได้ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย